กูดูใจเจ้าไปอ่ะลูกแต่งตัวเหมือนคนโป้เลยลูกไปใส่กางเกงเดี๋ยวนี้เลยนะลูกมีแฟนเหมือนของอึ่งเข้าหรือเปล่าอย่าเปลี่ยนแฟนมันกับเปลี่ยนคุ้งคูนะแฟนลูกรวยไหมอ่ะทำไมลูกงงอย่างนี้แฟนลูกดำไหมทำไมลูกจะต้องพยายามออกไปข้างนอกเพื่อไปมีเซ็กกับของอึ่งอยากออกไปโดนกระทืบหรือยังไงถ้ามาลูกต้องฉับคองผิวดำด้วยแม่เลี้ยงลูกโดยตัวแม่เองคนเดียวนี่ลูกมีพวกกี่คงแล้วเนี่ยอย่าลืมวัฒนธรรมของชาติเรานะ แม well, yeah! really? ่รู้นะว่าลูกอยากจะซ่ํำทุกๆกวันเลยน่าไอชัำมากเลยทําไมต้องออกไปซื้อของกินนอกบ้านด้วยกินที่บ้านนี่แล้วไม่เบื้งตังด้วยเป่งเด็กนี่หน่อยเปิดเครื่องมาแล้วก็ก็เปิดเครื่องมาแล้วก็เออแม่อยากชิไหายเลยไอ้ลูกช่วยหน่อยเด้ลูกช่วยแม่หน่อยเด้ลูกช่วยแม่ทาหน่อยเด้ลูกช่วยแม่หน่อยได้ไหมเปิดให้แม่หน่อยต้องหนีซื้อหนึ่งแถงหนึ่งลูกช่วยแม่หน่อยเด้แม่เริ่มจะมึนแล้วเนี่ยลูกล่ะข้างนอกหนาวมากๆเลย เออแม่ทำกับข้าวแล้วแป๊บเดียวกับข้าวก็เสร็จแลว้วเด็กๆๆ็กเด็กเข้าไปเจีลูกปลาโค,คกขิงเกลียกเลยเนี่ยเพิ่งลูกเหรอโคกหล่อ,ลอเลยเลี้ยงลูกยังไงฮะดาแบบนั่งหวังวะนั่งหามองตรงๆห้ามสั่งเขาา้าอ่ะห้ามพิกซอกอ่ะลูกสาวแมา่โคกอ้วงเลยลูกโคกพองเลยต้องเจียเยอะๆนะเฮ้อทำไมลูกอ้วงแบบนี้อ่ะอ้วงชิบหายเลยต้องให้แม่บอกกินข้าวมาลูกต่อๆท่าตัวได้ดๆทำกับบ้านเหมือนลูกขอกอึงเขาบางเป็นบางไป่เด็กฮ่าบอทแป๊บ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <My> son, ลูกช่างนี่แม่งโขกงโง่เลยโง่ชิบหายเลยโง่ชิบหายเลยโง่ชิบหายทำไมลูกโง่ชิบหายเลยแกก็โง่ชิบห, oh <yeah. S 1> หายเลยชิบหายแลย้ว <c oughs> สวัสดีจ้าหนูหน่นอย <c oughs> ไปอย่าอยู่กับช่างงเหรอกก็ไปอยู่กับครอบครัวม,มังเลยสิลูกจ๋าต้องเจ๊ให้หมดมีเด็กคิ้วขาวในอัฟ,รฟรกาต่างเยอะต่างแยะเฮ้ยอย่าเฮ้ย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 ย่า แค่นี้เยอะๆนมโตว,ว้าวทางกลางบางได้แล้วนั่นแฟงลูกแล้วแม่บอกเราอย่ามีแฟงไงเมื่อกี้แกมองหออะไรของแกวะลูกจ้านั่งแฟงลูกละวังดีค่ะไอจะ้จ่าเจ็บจิกหายเลยอะไรนะแต่แค่เก็บมีเองไอ้ลูกเล้ว